โอ้ ขยับไปอีกเออ เจ๊ยุคเก้าศูนย์ใช่ไหม ยุคเก้าศูนย์เหรอ เพลงนี้เก้าศูนย์เหรอเขาอะ เพลงใหม่ ไม่ไม่ให้จบก่อน
สบายดีผมแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ พวกพ่อกับ
สวัสดีครับ
ช่องแม่น้องเดือคือเก่าเนาะชื่ออะไรเนี่ยครับชื่ออะไรน้อง
ชื่อชิน
ชินจังค่ะ
วุฒิ
ชินวุฒิโอ้
ครับ
ไม่ไม่
ชื่อเล่นเด้ชื่อเล่นเด้
ชินจังครับ
ชินจัง
ชื่อ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ชื่อเล่นนะหมิงจนกุย
กิสกรครับชื่อเล่น เอ็ม เค ครับ
อันนี้กุยจนหืน
ชื่อเลย อันนี้คุยจนหึนมาเนี่ยโอ้
อ่ะมึงถอยไปมึงกุยจนหืน
สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะผมพ่อกับช่องแม่น้องเดือนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาม่วนน้ำมันนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
รู้จักรู้จักเด็กสร้างสกลเปล่ารู้จักเด็กสร้าง
ก็คือ
ไปถอยไปถอยไป
สกลเปล่า
ก็คือมื้อนี้มื้อปีใหม่เนาะทุกคนก็คือ
กุยจนหืน
เจ๊กับเฮียเพิ่นก็ เลี้ยงลูกน้องเนาะว่าสันทานในไส้ก่อสร้างในไส้งานเฮาเนาะแม่น้องเดือน
เบยเปิดกองลางไปเบิ่งบัง
แล้วก็ เฮ้ยบังมาขายยังก็ไปเบิ่งพี่น้องบังมาขายยังพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนาะ
บังบังบัง
พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเขามาขายอย่างตอนดึกๆดื่นๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังขายเนาะอันนี้เฮียเอาเองพี่น้องเอ้ย
บังบัง จานยี่สิบ
ขายอะไรครับนี่
เอ้าสี่สิบสี่สิบ สี่สิบ
เย้โอ้ยโอ้ยเย่โอ้ยเย่ โอ้พี่น้องเอ้ย กะสิรุดแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เป็นมื้อม่วนมื้อเมาเนาะพี่น้องเนาะบ่ถือสาเนาะพี่น้อง จังไดก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะที่เติมกำลังใจให้แล้วก็ คอมเมนต์มาในแบบ สุขสันต์วันปีใหม่พี่น้องเนาะก็คือ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนก็คือกันเนาะพี่น้อง สุขสันต์ปีใหม่เนาะปีใหม่นี่ก็ขอให้รวยๆเฮงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเนาะพี่น้องตอนแรกวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็ เจ้เพิ่นก็สิกลับบ้านเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเลี้ยงลูกน้องมื้อนี้พี่น้องปกติก็สิมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ เอาก่อนพี่น้องเอ้ยว่าจะใส่งานก่อสร้างเฮาก็พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็
บางขายถั่วรวมยี่สิบบาท
ถั่วรวมยี่สิบบาท โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่คนเมาบาดเดียว
มีแต่คนเมา
ครับ <laughs> เมื่อแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยกล้องแม่น้องเดือนหรือว่ากล้องพ่อน้องเดือนก็ได้ เสียงเพลงก็จักสิติดลิขสิทธิ์บ่ติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่สนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยม่วน ปีละครั้งปีละเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ อันนั้นก็สิเป็นเฮียเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ลูกเต็มที่กับลูกน้องว่าซั่นๆเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาเต้นมาม่วนนำกับลูกน้องเนาะพี่น้องเพิ่นก็เต็มที่กับลูกน้องพี่น้องเอ้ย ก็ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเมนูอิหยังก่อนนี่นะ
อย่างวะถั่วลิสง
เขาเขาเขาเรียกอะไรครับเนี่ยเขา ฮะ
รวมยี่สิบถั่วรวมยี่สิบถั่ว
ถั่วรวมยี่สิบ
ถั่วรวม
โอ้ถั่วเหลืองยี่สิบ
พี่โบถั่วรวม
ถั่วรวมยี่สิบ
โอ้
ยี่สิบ เฮ้ยขออีกหน่อยดิสี่สิบอ่ะ
<laughs> ขออีกหน่อยดิ
อันนี้ไม่เอา
อันนี้อันนี้ถั่วเขียว
อันนี้ถั่วเขียว <laughs> ถั่วรวมพี่น้องเอ้ย บ่ได้เคยซื้อกินแน่เนาะพี่น้องคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็คือครั้งแรกว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่ได้ดึกบ่ได้ดื่นเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ก็เนาะ ก็สิบ่ดึกบ่ดื่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะที่เฮาม่วนกันก็ได้ ประมาณสองทุ่มหรือว่าสามทุ่มเฮาก็สิพักกันเลิกแยกย้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่แม่นมื้อมันคักพี่น้องเอ้ย เอ้า ตอนนี้เสร็จไปจากจานแล้วพี่น้องเอ้ย
แป้งหลายจานแท้
เบิ่งจานละยี่สิบพี่น้องเอ้ย อ่า
เท่าไหร่นี่
สี่สิบ โอเค
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ ม่วนเต็มที่นะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจัดให้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสายวัยรุ่นเนาะพุ่นน่ะพุ่นเนาะ แต่ได้ก็ เอฟ ซี สุขุสุคนก็ อย่าถือสาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาเว้าหยังเทื่อ บ่สุภาพบ่นะกันพี่น้องเอ้ยคนเมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อ ม่วนพี่น้องเอ้ย โอ้ยบังกินเหล้าพี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ยพุ่นน่ะ อุดหนุนเต็มที่แล้วนะพี่น้องเอ้ยตอนมาตอนนี้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู <laughs> ผู้ลากบังเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยบังขายถั่วเอ้าถั่วเขาเต็มที่มาเดี๋ยว บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ของเพิ่นขายเนาะเพิ่นก็มัดไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่สอบบ่สนเนาะพี่น้องเนาะอ้าวผู้พี่น้องเอ้ยปาด โยโยโย
เทศแน่นอนหินต้องเทศแน่นอน
พี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ก็สุขสันต์ปีใหม่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปข้างนะเฮ้ยข้างนี่มันต่อไฟ
ทางนี้ว่า เขามาขายกันดึงเขามาลากมาพอนน้ำพี่น้องเอ้ยบ่สนเนาะช่วงเวลานี่พวกเราคิดพี่น้องอาจารย์คิดเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็
เอ้ยพวกเรา มือม่วนเนาะมันนี่เนาะพวกเราเนาะ
ม่วน แล้วก็เมาเฮ้ยเพราะว่า
แม่น เมา อ่ะ
เฮียเพิ่นก็เลี้ยงปีใหม่บ่แม่พี่น้อง
แม่นพี่น้องเนาะ
ในอยู่ประเทศไทยผู้ขาก็อยู่ที่
แม่น
อิหยังนี่เฮ้ย
บางบอนพวกเราเนาะ
บางแคบ่เฮ้ย
เออแม่นแม่นแม่นเออ
บางแค ก็งานก่อสร้างพ่อพี่น้องก็ม่วน
แม่น อะไรกันเต็มที่พี่น้องเลยเนาะ
กันอะไรก็เต็มที่
อ่ะ
อะไรก็สบายดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องม่วน
โสดเด้อโสดเด้อ
อ่าบ่สุขุสุขคน
เสือเด้อเสือเด้อ
มีแต่ความสุขความเจริญสุขุสุขคนนะ
อ่าพี่น้องเอ้ยสมความมุ่งมากปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะอ้าวไป ยาวไปเลยพี่น้องเอ้ย
กินเลี้ยงกินเลี้ยงกินเลี้ยงปีใหม่
เออ ดาวเต้นนะแม่น้องเดือนพี่น้อง แม่น้องเดือนสิรุดกับมือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะตารุ่นตาส้มเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
หยุด
เพิ่นพี่น้องเอ้ย สุดเพิ่นมาให้สุดยังก็เบิ่ง
ฮะ
สุดมีอีกมากอะไรพี่น้องเอ้ยปุ้ยพุ่นน่ะ เฮ้ยเบิ่งแล้วสุดมีจ้ะ
แม่น้องเดือนเมาไปทูซาเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
แม่พี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีจะคุยอาคุยจะขึ้นหยุดหยุดก่อน
คุยจะเนินนะท่านโอ้ยบ่แม่นพี่น้องเอ้ยว่าหยอกว่าเล่นน้องเพิ่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
ผมมาอยู่ทางหลอดไฟผม
อ่ะ อ่ะไป
เทศแน่นอนคือต้องเทศแน่นอน
มามาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยจนหืน้
โอ เซ็ตแน่นอนว่าซั่นทางนะ
เฮ้ยจะอวย
เซ็ตแน่นอนจะได้ก็เซ็ตแน่นอนพุ่นว่าพี่น้องเอ้ยอ่ะ
ผมนี่เทศแน่นอน
ว่าพี่น้องเอ้ยไผก็สิตอบหน้าตอบตาเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเฮาเปิดสปอตไลท์แล้วพี่น้องเนาะ อ่าทีมงานเฮาใส่อยู่ ปีใหม่เนาะ เออเออ ม่วนไปนำกันพี่น้องเอ้ย มาแม่เค อันนี้ก็คือหนุ่มรอพี่น้องเอ้ยหนุ่มรอเลือกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ
ไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไง
ตัดภาพมาที่หมูกระทะเอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือใหม่เกรียมแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือสิ <coughs> ค่อนข้างแบบเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยกับหมูกระทะเฮาก็เนาะก็คือเหลือแต่กระทะแล้วพี่น้องเอ้ย พูนทางนะครับพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็ไปนั่งเลยพี่น้องเอ้ยหลังจากเต้นงองแงงงองแงงงองแงงหึงเติบพี่น้องเอ้ย เนาะ
มาพี่นะมาพี่นะ
เป็นอะไรท่านนี่ยังบ่อิ่มบ่เต็มบ่ฮะ
ยังไม่ยังครับ
ยังบ่อิ่ม <laughs> อ้าวผู้นี้แหละพี่น้องเอ้ย อ้าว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  นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือบรรยากาศเนาะ บรรยากาศ
คนรอคือกันแหละครับ
คนหล่อคือกันละครับโอ้ยคนคนใช้ในโตนอ่ะ
สกลครับ
คนสกล โอ้คนสกล คนอะ
สกลกินสกลกินแมวครับ
สกล <laughs> ตัวจะว่าจังชัดดีล่ะ เบิดเลยกินเป็นบางคนอะไรพี่น้องกินจะกินแต่หมอนี่แหละ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย ก็คือ สังสรรค์วันปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สุขสันต์วันปีใหม่พี่น้องเอ้ย เบิดสุขุสุขคนเนาะ เอฟ ซี เฮาที่เขามาเบิ่งมาติดตามพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเพลงดังเด้อ
แม่น้องเดือน แม่น้องเดือน จะเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยแม่น้องเดือน
ว่ามันมันให้มาทาเพลงใช่ป่ะ
กินถั่วบังนะบ่มึงชิมมึงดูรสชาติเป็นอะไรถั่วบังนะพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนก็ท่านได้ชิมเนาะสิไปชิมเบิ่งถั่วบังพี่น้องเอ้ยถั่วรวมพี่น้องเอ้ย
พังมาบอกถั่วคือมันนัวแท้
นี่พี่น้องเอ้ย หัวเจ้าคือว่าจังซั่นเหรอฮะ
เอ้ย
เขาบอกว่าไปจับหำเกี่ยวก่อนไงเขา อ๋อ มันถึงนัว
ทั่วบังครับทั่วบัง
ชิมชิมเบิ่ง เฮ้
แซ่บอยู่เลยครับ
แซ่บเลยว่าซั่นป้าพี่น้องเบิ่งพอน้องเดือนชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ถ้าเกิดมึงโดนไอ้โรตีเข้าไปแล้ว
อืมแซ่บไปเลยพี่น้องเอ้ยมันเนาะ
ยัก
เพิ่นสิเพิ่มรสชาติจักหน่อยพี่น้องจักด้วยอิหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
เค็มมันๆนะครับ
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ย โอ้พลาดแล้วก็ได้ คนเฮาหายไปไสแน่วะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคนบ่อยากคบปานใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแม่ทางน่ะมาแม่ มามามา
เราทำละ
สบายดีอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนนอนแล้วพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบ่อนนอนพี่น้องเอ้ยหากะเลิกเนาะพี่น้อง
เนี่ยบ่ไหว
แม่น้องเดือนบ่ไหวไปอาบน้ำพอน้องเดือนก็สิบ่ไหวกันเลยพี่น้องเอ้ยสิไปอาบน้ำแล้วเนาะพี่น้อง
เป็นงานคือ
แม่ <coughs> น้องเดือนกลางมุ้งแล้วเฮ้ย มาเบิ่งดู <laughs> เป็นจังได คนเมาล่ะ
อันหนังเลย จะถ่ายคลิปอายุอันจันขีดนอนรับคาคาตะเกียบ
เออบ่ได้บ่ไหวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่ากันบ่
จะได้ก็สุขจันทร์ปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายคลิปนี่ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย
แม่นสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเนาะ จะได้ก็
ก็คืออันแบบว่า ม่วนปีละเทื่อเนาะพ่อน้องเดือนก็คือแบบให้เต็มที่เนาะเจ้เพิ่นก็เลี้ยงเหล้ายาปลาปิ้งเต็มที่อะนะ
แม่นพี่น้อง แม่น เต็มที่
เพิ่นให้ทิปมาอีกพันกว่าบาท คันบ่พอโทรหาเพิ่นกินวันที่สามสิบเอ็ด แบบว่าเราอยากเบิ่งแบบเขาเคาท์ดาวน์หั้นนะ
อืม
จุดพลุอิหยังขึ้นไปกินเทิงดาดฟ้านะ
อืม
เพิ่นย้านเบียร์เราบ่พอเพิ่นให้ทิปมาอีกพันหนึ่ง ทีมงานเราแบบว่าถ้าพากันอยากกินหั้นนะ
อืม
เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเราก็สิได้พากันกินกันอีกแบบว่าเบิ่งเขาเคาท์ดาวน์เนาะ
อยู่ดาดฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ
เราก็สิได้หยุดกันสามมื้อ
แล้วก็ แม่นสิได้หยุดสามมื้อ
ตอนแรกว่าสิหยุดสองก็ได้หยุดสามเพราะว่า ตอนแรกว่าสิพากันกินเลี้ยงกันวันที่สามสิบอันนี้ ก็คือมีคนเพิ่นสิกลับบ้านนำวันที่สามสิบก็คือเพิ่นสิกลับตอนเช้าถ้าเรากินก็สิได้กินตอนแลงเนาะพอน้องเดือนก็
มันก็สิบ่ครบกันพี่น้อง
มันก็สิบ่ครบกันเพราะเฮ็ดงานนำกันก็อยากกินนำกันก็เลยตัดสินใจกินวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
ก็คือมื้อนี้ก็เที่ยงคืนเลยเกือบตีหนึ่งแล้วเนาะพอน้องเดือนก็สิบ่ไหวเฮ็ดงานมื้อเช้าเพราะว่าคนเมาก็หลายทุกคน
อืม แม่น <laughs>
เจ๊มันก็เลี้ยงเต็มที่เทิงสองแปดห้าเทิงเสือเทิงอิหยังเต็มที่เนาะพอน้องเดือน
แม่นเอาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าหลายอย่าห่างเนาะพ้อกันคลิปหน้าอีก
บ่ไหว
เนาะบ่ไหวแฮงแล้วพ่อน้องเดือนเอ้ย
ฟ้าวไปอาบน้ำเจ้า
ฟังเสียงก็ต่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็กราบสบายดีปีใหม่สุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสียงแม่น้องเดือนไปเลย เฮ้ยจะเบิกตาเขารู้มันบ่ขึ้น